ทีนี้เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยใส่วันนี้เนี่ยวันที่ไปงาน reception เนี่ยเป็นที่ฮือฮามากเต็มหน้า feed เลย คือวันหนึ่ง day one นี่ยังยังยังยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ feed
อ่า
day คืนนั้นอาหารค่ำนี่ก็ยังอึกอักอึกอักกันอยู่ พอมาเจอวันนี้ปังเดียวเลย เสียงดังปังปังปังมานี่เลย คุณเบญญานันทขว้างเลย ต้องคุณเบญญานันทขว้างค่ะ น้องสาวเจ้าของโซดา ลูกสาวสุวรรณีสุคนธาค่ะ เอาภาพนี้มาจ้ะ ถ้าแต่งตัวไม่เป็นก็อยู่เฉยๆจะดีกว่า ผ้าปาเต๊ะสวยมีเสน่ห์อยู่แล้วล่อซะพินาศเลย
<laughs> เออ
จ้ะ จ้ะเป็นไงจ้ะ
สามบรรทัดสั้นๆแต่ว่า พินาศเลย
พินาศเลยกรีดเข้าไปถึงซวงเลยจ้ะขอบคุณมากค่ะคุณเบญญานันทขว้างสามบรรทัดสั้นๆ สามบรรทัดสั้นๆฉันก็ไม่รู้ว่าใครแนะนำหล่อนนะนะอืมสวัสดีค่ะคราวเนี่ยเนี่ยแล้วก็เนี่ยล่อซะพินาศเลย และเอ่อและแน่จริงเอาไอ้ห่วงโซ่อาหารที่อยู่ข้างบนปกไปไหนอ่ะถอดออกไปทำไมอ่ะอืม เกะกะเลย ตัวเป็นตึกเลยอ่าประเสริฐจันทรรวงทองคราวคราวเนี่ยมันไม่สวยไงควรจะใส่ในคืนวันดินเนอร์วันนั้นรู้ไหมเอาผ้าปาเต๊ะมาทำเป็นโอเวอร์โค้ทนะไปหาคือไปหาคนดีๆเขาตัดให้เธอไป
อืม
เออ
หรือบางทีก็ต้องฟังอ่ะฟังคนที่เขามีความรู้เขา
อืม
แต่
แล้วนี่ยังไม่วายนะพี่ก้องเช้าตื่นมาแต่งตัวเสร็จก็ยังถ่ายคลิปอยู่นะ
อาจจะไม่ฟัง อ๋อ เออ
เออทุกวัน